คาริมี่ จะดิดเอาแล้วครับโดนดักไว้ได้เลยยิงลูกนี้ไม่เหลือครับสราวุท ผลาพฤกษ์ครับทำประตูขึ้นนำให้กับทีมไทยครับ
นี่คือโอ้สามนัดที่ต้องบอกว่าโดดเด่นจริงๆครับเจ้าบาส โอกาสครั้งแรกของเขาในเกมนี้ครับสราวุธเลือกที่เสาแรกแล้วก็ เฮกระตั้งหอครับ มาแล้วครับทีมชาติไทย หนึ่งต่อศูนย์ครับครึ่งทางของครึ่งแรกครับ โอ้โห เอาละครับแบบนี้สนุกแล้วครับไปดูอีกครั้งครับนี่จะโชว์ไขว้หลังดักเองด้วยครับสราวุธแล้วขวาเสาแรก เลือกดีมากครับเลือกที่เสาแรกเลยครับดูครับบีบเพลสแล้วได้ผลครับสราวุธขวานี่ครับไปอ่านเสาสองครับแล้วมาอีกทีอ้าว